สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนสิงหาคมค่ะ วันนี้พามาชมไผ่สิบดาวลูกผสมนะคะ ตอนนี้ก็ตัดแต่งลำต้นเรียบร้อย จะเหลือลำแม่นะคะ เป็นลำเก่าอยู่4ต้น ที่เห็นเป็นเหลืองๆนะคะ ลำต้นเหลืองๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหน่อใหม่นะคะ ซึ่งเปลือกของเขาก็กำลังจะหลุดนะคะ ก็เลยแกะออกเนื่องจากว่า ก็เริ่มจะเห็นว่ามีแมลงเจาะนะคะ เจาะตรงลำต้นเขานี่อย่างเช่นหน่อนี้นะคะ ก็เลยแกะออก ลำสวยมากนะคะ ตัดให้ใบอยู่ด้านบนเลยค่ะ เพื่อที่จะให้หน่อที่แทงขึ้นมาใหม่นะคะ ยืดตัวขึ้นไปสูงเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ใบของเขาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ต่ำ ก็เลยทำให้หน่อที่แทงออกมาใหม่นะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ เขาก็จะเบียดกิ่งนะคะ กิ่งที่เป็นกิ่งที่อยู่กับต้นเก่านะคะ เพื่อเขาจะยืดตัวขึ้นไป เขาก็จะเบียด แล้วก็เลยทำให้ลำต้นของเขาโค้งแบบนี้ ถือว่าสวยเลยนะคะต้นนี้ ไผ่สิบดาวลูกผสมค่ะ ไผ่ลำต้นตรงไม่มีหนามนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไผ่ลำใหญ่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ